อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีช่วงบ่ายวันพุธนะครับ วันนี้ก็วันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ก็วันนี้ก็หยุดฮะอยู่บ้านนะครับ เมื่อวานเพลินไปฉีดวัคซีน boost dose นะครับ ก็ผมฉีดซีโนแวคสองเข็ม แล้วก็ตามด้วย แอสตราเซเนกา boosting dose เข็มหนึ่ง คือถ้าบอกว่าจริงๆแล้วดีที่สุดนาทีนี้ถ้าเราฉีดซีโนแวคสองเข็มเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราฉีดตามด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยมันก็ดีที่สุด แต่ว่าตอนนี้ประเทศไทยมันไม่มีนะ <laughs> ก็ดีที่สุดในจุดที่อยู่แล้วกันนะครับ ก็เป็น แอสตราเซเนกา เพราะว่าเพิ่นเพลินผมอยู่แถวสมุทรปราการเป็นแบบด่านหน้าเนาะเชื้อติดกันเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าบุคลากรทางการแพทย์ติดแล้วก็จะมีโอกาสนำไปติดคนอื่น ง่ายกว่า เอาไปติดคนไข้ง่ายกว่า คนป่วยง่ายกว่า เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็ต้องเขาเรียกว่าพยายามให้เราติดน้อยที่สุดไว้ก่อน ถามว่า อยากได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไหม ใครก็อยากได้ฮะ <laughs> แต่มันไม่มีนี่เนาะ <laughs> โอเคครับ คราวนี้ครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟ้าทลายโจรแล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่อยู่ในกระแสนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมว่าถ้าเกิดเราทานผิดไปเนี่ยมันอาจจะ มีโทษมากกว่ามีผลดีนะครับ ถ้าทานผิดนะครับ ถ้าทานถูกก็มีประโยชน์พอสมควรเลย เพราะว่าเขาถือว่าเป็น ยาที่เป็นสมุนไพรประจำชาติไทยเลยล่ะ มีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ได้ดีมากในการแก้ไข้หวัดแก้อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ คืออย่างนี้ฮะว่าตัวฟ้าทลายโจรเนี่ยในท้องตลาดเรามีอยู่สองแบบใหญ่ๆนะครับ คือเป็นแบบผงฟ้าทลายโจรกับเป็นสารสกัดฟ้าทลายโจรซึ่งทั้งสองแบบนี้มันก็มีทั้งแบบแคปซูลแล้วก็แบบเม็ดครับ เพียงแต่ว่าผงฟ้าทลายโจรเนี่ยมันจะเป็นการบดตัวฟ้าทลายโจรมา แล้วก็ใส่มาในแคปซูล ซึ่งในแคปซูลเนี่ยจะมีประมาณสัก สี่ร้อย มิลลิกรัมเนี่ยนะครับแต่ละแคปซูลนะครับ แต่ว่าสารที่ออกฤทธิ์จริงๆของเขาเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า มิลลิกรัมเท่านั้น ซึ่งสารตัวนี้ชื่อว่า andrographolide นะครับ andrographolide นะครับแต่ส่วนสารสกัดฟ้าทลายโจรซึ่งเป็นยาเม็ดอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในเม็ดหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกเลยว่ามี andrographolide เนี่ยกี่มิลลิกรัม สิบ มิลลิกรัม สิบห้า มิลลิกรัม ยี่สิบ มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทานแบบไหนก็ได้ แต่หลักการคือจะต้องทราบว่าในแต่ละเม็ดนั้นมีตัว andrographolide กี่มิลลิกรัม นี่คือประเด็นสำคัญนะครับ โดยปกติแล้วไข้หวัดเนี่ยเราแนะนำให้ทานฟ้าทลายโจรนะครับที่มี andrographolide หรือตัว เอ พี มันจะเรียกย่อๆว่า เอ พี เนี่ยนะครับ สาร เอ พี เนี่ยประมาณ หกสิบ มิลลิกรัม แต่ถ้าเป็นโควิดเนี่ยนะครับที่เป็นไม่มากนะและต้องบอกงี้ว่าต้องให้แพทย์สั่งนะครับอย่าสั่งเองนะครับอย่ากินเองนะครับต้อง diag เป็นโควิดก่อนแล้วก็แพทย์สั่งมานะครับก็คือนะครับกินประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันซึ่ง มีความเขาเรียกเข้มข้นมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองโดยทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดูตัวปริมาณ เอ พี ในยาแต่ละเม็ดนั้นว่ามีเท่าไหร่ถ้าสมมติยาแต่ละเม็ดนั้นมีค่า เอ พี นะครับหรือ แอนโดกาโฟไลน์เนี่ยยี่สิบมิลลิกรัมนะครับมีความเข้มข้นของสารที่ออกฤทธิ์เนี่ยยี่สิบมิลลิกรัมก็ถ้าเป็นไข้หวัดท่านก็กินวันละสามเวลานะครับก่อนอาหารนะครับเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น โควิดก็จะต้องกินความเข้มข้นหกสิบมิลลิกรัมสามเวลาซึ่งมากกว่าถึงสามเท่าดังนั้นควรให้อยู่ในการดูแลของแพทย์มากกว่านะครับอย่าไปทานเองและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีการวิจัยครับว่าตัวฟ้าทลายโจรเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำลายเชื้อโควิดที่อยู่ในเซลล์ได้ในหลอดทดลองนะครับในหลอดทดลองนะครับซึ่งก็ถือว่าเออมันก็น่าจะมีผลในการที่จะทำให้โรคที่เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยดีขึ้นได้แต่ไม่สามารถที่จะป้องกันเชื้อไอ้โควิด สิบเก้า เข้าไปในเซลล์ได้แปลว่า มันไม่สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พยายามที่จะทานฟ้าทลายโจรทุกๆวันเลยทุกวันเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า อันนี้อาจจะ ไม่ได้ผลเท่าไหร่และอาจจะได้รับโทษในการทานฟ้าทลายโจรมากเกินไปเพราะอะไรมากไปก็มีโทษได้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวอ่อนเพลียความดันตกท้องเสียมีหลากหลายมากที่ท่านทานเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าท่านจะทานฟ้าทลายโจรก็ไม่ควรที่จะทานเกิน ห้าวันติดต่อกันนะครับเพราะว่าจะเกิดอาการกลุ่มพวกนี้ขึ้นและฟ้าทลายโจรที่ดีไม่ควรผลิตเกินหกเดือนนั่นเองครับและถ้าผลิตเกินสองปีนี่ไม่ควรใช้เลยเพราะว่าจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกท่านเลือกทานฟ้าทลายโจรอย่างถูกวิธีนะครับเพื่อจะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดและมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยทุกทุกคนและผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นิวทริพรีนโปร ยี่สิบสาม โปรตีนทดแทนสูตรครบถ้วน มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบสาม กรัมต่อซอง มีใยอาหารพรีไบโอติก มีวิตามินและเกลือแร่ ยี่สิบสี่ ชนิด มีโอเมก้า เก้า ไม่มีคอเลสเตอรอล และไขมันทรานส์ มี แอล ทีอะนีน เพิ่มความสดชื่น ผ่อนคลาย ที่สำคัญเราใส่ความรู้และจิตวิญญาณในการดูแลคนไข้ลงไป เพื่อให้คุณกลับมามีพลัง กลับมาสู้อีกครั้ง ด้วย นิวทริพรีน โปร ยี่สิบสาม พร้อมเคียงข้างดูแลคุณในทุกช่วงเวลา